ครับมื้อนี้เจอกันอีกแล้วครับก็ E-san idea ครับมื้อนี้ผมไปได้ นี่ครับมา เอ่อ หอมแขก หอมแขกครับ ที่มันงอกแล้วครับเนี่ยที่มันงอกแล้วที่อยู่ตาม ห้างนะครับ มันลดราคาครับ เหลือแปดบาท แปดบาท ซึ่งปกติก็ มันจะแพงกว่านี้ครับ ราคาเดิมก่อนหน้านี้มันสามสิบสองบาท ครับเฮาสิ เฮากินเอามามันงอกแล้วนี่ มันงอกแล้วเฮาก็กินบ่ทันเนาะครับเฮามาแทนที่เฮาจะเอามากินหรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ เฮาจะ เอามาปลูกครับเอามาใส่กระถางไว้เลี้ยงใส่กระถางไว้ เพื่อมันงอกมาเฮาก็สามารถเอา เอาใบเอาหยังเอาไปพัดไปได้ครับ แต่โดยวิธีการถนอมอาหารเก็บอาหารไว้ให้มันได้นานครับเราจะเก็บเป็นผัก เนี่ยซื้อมาแค่แปดบาทครับหอมแขก ครับ กระถางนี้ก็เป็นกระถางเก่าครับเป็นกระถางที่ผมปลูก พริกปลูกอย่างมาก่อนผมก็จะเปลี่ยนมันที่นี่จากปลูกพริกแล้วผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นใส่หอมแขกที่เราซื้อมาในราคาถูก มามาเลี้ยงไว้ครับ เราก็ไปหาของพวกนี้แหละครับ ที่มัน ถูกลดราคามันใกล้จะตายเนี่ยครับเราก็เอามาปลูกไว้เพื่อเราจะใช้สอย จาก แทนที่จะเอาปล่อยให้มันเน่าหรือว่าไปแช่ตู้เย็นให้มันเสียทีมเราเอามาปลูกดีกว่าครับเอามาลงดินไว้มันจะมีประโยชน์มากกว่าครับ มันงอกแล้วนี่ครับ นี่ครับ ปลูกไปครับอันแรก ต่อมา ครับ อันที่สอง ถ้าเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้มันก็เน่าทิ่มมันก็จะเน่างอกแล้วก็จะเน่าทิ่มซื่อๆครับ เอามาปลูกไว้แบบนี้ดีกว่าครับ เก็บได้นาน กว่าครับ นะครับ นี่ครับ เพราะมันถูกนะครับเราเลยซื้อมาเพาะไว้นี่อันนี้เริ่มเริ่มเน่าแล้วครับนะ นี่ก็เริ่มบวมเริ่มเน่าแต่เราจะมาเพาะไว้ครับ มาเบิ่งกันนะรอเบิ่งกันครับมันจะใหญ่ขนาดไหน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมารอวันที่มันใหญ่กันอีกจากมือเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ นี่ครับหลังผ่านไปได้สามวันก็จะเริ่มงอก จากที่มัน จะเน่า หัวมันจะเน่า มันก็จะเริ่มงอก สามวันครับนี่ประมาณสามวัน นี่ครับ หอมแขก ที่เราปลูกไปครับครบ แบบเจ็ดมือครับ มันก็จะเริ่ม ใหญ่แล้วครับ นี่ครับใหญ่ประมาณนี้แล้ว ก็สามารถให้ทามันใหญ่ กว่านี้จังนั้นก็สามารถเอาไปประกอบเอา เอาไปเฮ็ดกับข้าวได้ครับเอาไปสามารถเอาไปเฮ็ดกับข้าว ไปเป็นได้ครับ นี่แหละครับ จากที่เราเห็นของที่มันจะทิ่มแล้วสามารถ มันลดราคา ที่เป็นราคาที่ถูกมากครับแต่มันเน่ามันยังเราก็สามารถ เอามา คิด เอามาปลูกไว้เอามาทำไว้เพื่อจะ ไว้เป็น เอาไว้เป็น ส่วนประกอบของการเฮ็ดกับข้าวครับ นี่ครับเราก็ลดต้นทุนไปอีก ได้หลายแล้วครับถ้าไปซื้อถ้ามันโตถ้ามันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้แล้วพอเราไปซื้อมาไซส์มันก็จะแพงกว่านี้ครับจากต้นทุนที่เราซื้อมามันสิบ่ได้แปดบาทอย่างที่เราซื้อมา โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ เป็นลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับเป็นทางเลือกอีกทางนึงครับเราสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ครับจากที่เรา สิต้องไปซื้อ หอมหรือว่า ต้นหอมที่มัน ราคาที่มันแพงขึ้นเราซื้อมาแปดบาทเรามาปลูกไว้ มันก็เราก็จะลดต้นทุนในการใช้ชีวิตไปอีกครับ โอเคครับจบกันครับจบแค่นี้ครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งคลิปหน้าว่าผม จะเฮ็ดหยังครับ